หลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า สองสี่หกหก เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญคณาจารย์ของประเทศไทย พระนี้อายุการสร้างครบร้อยปี กาลเวลาที่ผ่านมาร้อยปี มายุคสมัยนี้ ผู้ที่มีความรู้วิชาการที่แท้จริงต้องครอบคลุมทุกศาสตร์ในเหรียญพระเหล่านี้ พระนี้สร้างมาในอดีตข้ามมาหลายชั่วอายุคน ถูกเลือกกำหนดออกมา ด้วยพลังพุทธานุภาพที่สูงล้ำ คราวนี้มาขยายดู นี่คือการขยายด้วยกล้องโทรศัพท์ ธรรมดาและหลอดไฟหลอดเดียว ลักษณะทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นจิตรกรรมประติมากรรมที่หลงเหลือข้ามกาลเวลาอายุร้อยปีอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ผ่านการใช้งาน การศึกษาพระเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่หายากสุดๆของประเทศไทย แทบจะกล่าวได้ว่าไม่เคยปรากฏในแผ่นดินของประเทศไทยได้ง่าย พลังพุทธานุภาพที่สูงล้ำ จิตรกรรมประติมากรรมและโลหะวิทยา ในยุคสมัยนี้กล่าวได้ว่า สามารถส่งต่อขยายดูได้ด้วยอุปกรณ์ที่เด่นชัดขึ้น ในการสะท้อนแสง reflection ที่แสดงออกมาในโทรศัพท์นี้ สามารถสังเกตจุดที่พิสดารและไม่เคยได้พบมาในอดีตได้เลย ในยุคสมัยนี้เราใช้กล้องดิจิตอลพันเอ็กซ์สามารถขยายจุดตำหนิต่างๆที่เด่นชัดนั่นคือ reflection of light สามารถแสดงทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏ นี่คือมรดกตกทอดของกาลเวลาที่แท้จริง พระนี้ถูกเก็บเป็นเวลานานและข้ามมาเพราะบุญญาแห่งการเรียกร้อง ขอบข้างเป็นขอบข้างกระบอก พระองค์นี้จะเป็นกะไหล่ทองหรือทองคำนั่นไม่ใช่สาระที่เป็นสำคัญ คราวนี้มาดูทางด้านหลัง นี่คือพระที่เป็นเอกของแผ่นดิน คราวนี้มาขยายด้วยกล้องที่สะท้อนแสงด้วยโทรศัพท์ธรรมดา หกเอ็กซ์ จุดต่างๆ หมุดต่างๆจะมีตำหนิในเอกลักษณ์ของเหรียญ จุดเล็กที่เป็นตำหนิด้านขอบด้านในที่มีตุ่มเล็กๆแสดงที่เห็นอยู่นี้นั่นเป็นคุณลักษณะทุกสิ่งทุกอย่าง การเรียนรู้พระเหล่านี้ต้องอาศัยความรู้ทางด้าน โลหะวิทยาไฮเทคโนโลยีและโชคดีที่เรียกว่า มีอุปกรณ์ที่ก้าวล้ำขึ้นมาในยุคสมัยนี้ง่ายต่อการพิจารณา ทางด้านพุทธานุภาพพระเหรียญนี้มีกำหนดกฎเกณฑ์และโดยเฉพาะเจาะจงเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ใดคิดอยากจะหาแล้วหาได้ พระเหล่านี้เป็นพระที่เอกลักษณ์และเจาะจง นี่คือเอกลักษณ์ของชาติไทย การตรวจสอบพระเหล่านี้กล่าวได้ว่า สามารถตรวจสอบได้ทุกศาสตร์ เพราะพระนี้เป็นปรากฏการณ์ที่สร้างจากอดีตกาลสู่ยุคปัจจุบัน ด้วยความรู้ทางด้านโลหะวิทยาวิศวกรรมศาสตร์ประสบการณ์อันยาวนานและสามารถเรียกพุทธานุภาพให้เด่นล้ำมีเพื่อนฝูงจำนวนมากมายได้เคยพบเจอแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไร้ขอบเขตแห่งความ รู้ เพราะว่า พระเหล่านี้ไม่ปรากฏ ได้ง่ายเลย นั่นคือกำหนดของเหรียญ เหรียญนี้ที่เดินทางมาในสภาวะแวดล้อมที่ข้ามกาลเวลามา ร้อยปี ในสภาวะต่างๆและการขึ้นรูปของเหรียญนั้น มี ผู้สร้าง หลาย คน คำนี้หมายถึง การกะไหล่ทอง หรือตกแต่ง นั้น จะมีฝีมือช่างที่แตกต่างกัน แต่รูปแบบจะคล้ายคลึงกันทุกประการ จิตรกรรมและวิธีการสร้างในอดีต เป็นปรากฏการณ์ที่เหลือข้ามกาลเวลามา ดังนั้นผู้ที่ศึกษาถ้าจะให้แท้จริงนั้นต้องใช้เวลา พอสมควรที่จะทำความเข้าใจแต่ละจุด เมื่อรวมกับทางด้านพุทธานุภาพที่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเด่นล้ำ ที่เรียกว่า ในแผ่นดินประเทศไทย มีผู้คนเหลือได้น้อยมาก บุคคลที่จะ ทราบเหล่านี้ได้ ล้วนเป็นอันดับหนึ่งที่หลงเหลือของประเทศไทย พระนี้ไม่ใช่ง่ายที่จะปรากฏ สำหรับผู้มีความรู้ ไม่จำเป็นต้องมองสามารถทราบด้วย ญาณ หรือ วิธีการที่พิเศษ การเรียนรู้ในยุคสมัยนี้สามารถเรียนรู้ได้แห่งปรากฏการณ์ การใช้กล้องดิจิตอล วัน เอ็กซ์ สามารถเรียนรู้ได้ถึงหลักแห่งโลหะศาสตร์วิทยา การศึกษา Physical Property of Material ที่ปรากฏผ่านกาลเวลามานั้น การใช้กล้องดิจิตอลสามารถตรวจสอบได้ง่ายขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปรากฏการณ์ที่แท้จริงของพระเครื่อง แต่อย่าลืมในแผ่นดินประเทศไทยในยุคสมัยนี้ หาคนที่มีศักยภาพในการเรียนรู้นั้นได้ยากมาก ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและมีผลแห่งตนเอง การสร้างแต่ในอดีต เนื้อพระทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเหตุและมีผล การที่จะบอกให้ผู้อื่นเห็นในสิ่งที่ไม่เคยรู้จัก เป็นเรื่องที่เลอะเทอะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผู้ที่เรียนรู้ได้ หรือมีวาสนาแห่งการครอบครอง นั่นคือ สิ่งที่หาชมได้ยากสุดๆ อย่าลืม พระแท้ไม่ได้หาได้ง่ายๆ เพราะพระนี้มีเจ้าของมาชนร้อยปี ดังนั้นกล่าวได้ว่า นี่คือปรากฏการณ์ที่แสดงสื่อต่อกัน แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ถือว่านี่คือการแบ่งกันชม จุดต่างๆเหล่านี้หาได้ง่ายสำหรับผู้ที่มีความรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้สะท้อนแสงให้เห็นชัดปฏิกิริยา Reflection of Light และ Phenomena นั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดจากกล้องโทรศัพท์และหลอดไฟหนึ่งดวงเท่านั้น ดังนั้นนี่คือการแสดงเพื่อความสนุกสนานและเรียนรู้ว่าในประเทศไทยมีสิ่งต่างๆมากมายที่แปลกประหลาดไปจากอดีตที่เคยเห็น ไม่จำเป็นที่จะหวังครอบครองหรือเข้าใจว่าเป็นพระที่คุณต้องการ นี่คือปรากฏการณ์ของเหรียญที่เรียกว่าหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า เป็นหนึ่งในเหรียญของประเทศไทยที่ขึ้นชื่อลือชาของแผ่นดิน